เอาจะเริ่มจะเริ่มเอา
ครับปู่ สาธุสาธุ
เป็นการแข่งว่าลูกร้านได้ร่วมแรงร่วมใจกัน
ครับแล้วเราก็ลงแล้วลงนะแม่เด้อครับลงเลยครับ
มามือ เอาให้มีโชคมีลาภแล้วเขาไปยามแล้วไปว่าอยู่ข้างเราแล้วเขาว่าไปข้างเรา
จ้าสาธุ จ้าปูไปยามแล้วปู
พยายาม เขาถึงไปยามเพิ่งไว้คือจะไปประกาศวันนี้แม่ครูหอมหวนมาวันนี้ด้วยเลข7979ว่าแต่
จ้า
โอ้ สาธุสาธุปู่
ว่าจังค่ะ เอาจากไปยามลูกร้าน
จ้า
มองน้ำคล้องน้ำไหลๆน้ำมันคล้องขึ้นนะ
ครับปู่
แต่ว่าพอบ่ขึ้นเรื่องข้างเรา คือไปขึ้นเวทีเรื่อง
ขึ้นเวทีละปู
เมื่อนั้นเอื้องเราถ้าพอขึ้นเวทีอย่างมันเรียง เวทีเขาถือว่าแข็งแห้งไว้เรื่อง
ครับปู่
บันไดพอดีที่ปู
ปูมานำกันนี่มีโชคมีลาภเบิดซุคนบ่ปูไปสิมา
โอ้ยคือได้ไรเว้ย ได้นับกันนั่นแหละเขาชื่อเก้าคลิปมันนะ
สาธุ
จ้า
คันบ่ซื้อบ่ได้เด้
พ่อบอกเก้าคลิปเก้าคลิป
จ้า
จ้า
น่าไปชื่อเก้าขุนเก้าขุน มันก็บ่ได้แล้วมันคือเก้าคลิปเนาะ
จ้า
พ่อบอกเก้าคลิปไปคือเก้าขุนมันก็บ่ได้แล้ว
บอกให้ครับ
เนาะ
ถวายปู่500 ถวายของเนี่ย
มันก็เป็นอย่างนั้นเอาให้มันได้นะลูกนะเอาได้คือผู้คนรำด้วยลูกจะเริ่มจะ
ซอยข้าวของเนี่ย 500 คุณแม่
สาธุ
เริ่มนะลูกนะ
สาธุสาธุ
ฮะ
เอาคิวต่อไป
เอาคิวต่อไปครับคุณแม่ลงเลยนะครับเด้อครับเอาพูดน้อยครับคนมันหลาย
เอาไม่คิวต่อไปคือได้เรื่อง
จ้า
ครับ
จัดเป็นคิวคนดัง
ครับ
ต้นมะขามไม่ได้มาฟอนปู
เป๋คืออะไรคือคนดังแล้วเรื่อง
เออได้ความได้ของเงาอีหลี
ครับ คนดังคนดังคนรอแม่ปู
ได้กลับขึ้นมายามปูอีกเด้อ
มันเป็นก็คือต้องเรื่องคิวขึ้นนะยืม
เอาอันนี้รัดคิวให้อันคุณพ่อเพิ่นบ่สบายเพิ่นสิกลับบ้านว่าซั่นว่า
บ่ได้คืออดชนะมันก็บ่
ครับมาซอยค่ากองยาวแล้วก็ถวายปู่500ซอยค่ากองยาว
โอ
500ว่าซั่น้ปู่
มาอยู่กับบักหลาพอ
ครับ
บ่แข็งแรงไปได้กับมา มาด้วยหมวกมาด้วยใจนะลูกเนาะ เอามาถวายปัจจุปัจจัยอีพอพร้อมกับพวกมาหลอกมาได้ ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมายสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้า มากี่คนลูก
มาสองคน
มาสองคน อยากขอพ่ออีพออยากขอโชคนะมาบ่ลูก
หาพอเท
มาจากไหนนะครับ
มาจากชลบุรี
แต่ว่าก็อยากมาอีก
โอ้ เอาปัจจัยร่วมเอาปัจจัยร่วมมันใส่น้ำกันเลยนะครับเด้อเพราะว่าเอาใส่น้ำกันเลยครับปัจจัยใส่กันเลยครับใส่จานเดียว
อยากมาห่วงงานว่าเนาะลูกเนาะ เอาให้มันได้เรื่อง ให้มันได้มาหาพ่อ
ครับปู่ให้พรน้ำกันเลยครับเพราะว่าคนมันหลาย ครับเอาร่วมจานเดียว
ขั้นบ่ใหายก็บ่มีเงินมาบ่แม่น
ครับ น้ำจานครับ ครับเอาร่วมกันเลยครับ
คือเก่าคือเก่า
มาจะให้ใส่รวมกัน
ครับ
นะลูกนะ
เอาใส่ร่วมกันจานเดียวเลยครับ
แก้คนมาเยอะ
นะเอาทั้งหนึ่งนะ
เออครับมันคนมันหลาย
เนาะ
ครับ
ดวงคนบ่คือกันเด้อลูก
เขาทันอยู่ทันอยู่
ใจบ่คือกันเด้อลูกเด้อคลิปเก้า
ครับ 19สาธุสาธุปู่
เอาอีกเด้อคลิปเก้าอีก
ครับ
ไปนะ
ครับอธิษฐานในใจเอา
ได้อยู่
ขยับไปแม่ว่าอ่อน
เฮาถวายปู่แม่ออกมาเลยครับคุณแม่ที่เราเรียกมาเลยครับ
เออ อ้าวขยับขยับออกไป
ก็เยอะโอ้จะแม่น
สวยคือเก่า
สวรรค์น้ำปูได้ปู่ลูกหลานจะแม่นหลายครับ
โอ้ยลูกบกเราพอ
คนรอคนรอ
ไปใช้มือจะลูกจะหลานเถอะ
คนรอคนดัง
เนาะ เออเสียงดังฟังชัดเด้อพอก็ได้
ครับปู่
เอารับขันแล้วไปเต้นเนาะ
ด่วนเลยครับเอาใส่น้ำกันด่วนเลย
เดี๋ยวไป
ครับ
เออเอา
เดี๋ยวห้อง
อันนี้จากเมืองคนบอกลูกไปคือเขาจะควงมาได้มั่งรบมั่งงามใช่ไหมจะเนี่ยพอมาต้น
ครับ
เออแม่บุตรีริวไทยสงพ่อประดงบัวนกพรากป่าคือเขาหลายผู้หลายคนแม่นางร่าผาอะไร
ฤพลค่ะ
ผาหรือพรมถวายปู่ตาเป็นเงิน 3,100 บาทเนาะพร้อมกับพวงมาลัย
ครับเอาใส่น้ำกันเอาใส่น้ำกันมันมีซื้อครับปู่จะอ่านให้ดอกเบิ่งให้ดอก ครับ
เอาอยู่ไหนชื่อตัวเอง
น้ำดื่ม 20แพ็คข้าวสาร
เดี๋ยว
อืม
ของถุงคุณกัน
จ้า
ป้าคือเขาให้แม่ครู 1,000 เนาะ
ครับเออปู่เราสิเบิ่งให้ดอก
ให้ยืมของร้อยงากน้อยของร้อยอีนางเกวันเงียบเงียงของร้อย อีนางแตงโม200ค่าถูเฮียน
<laughs> สาธุสาธุปู่
บางทีค่าขี้ขัน200อีนางขายเฮียนค่าเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นจาง200 อีน้องไอ้ค่าหน้าบูด200ไม่หมดคือ
<laughs>
เขียนไว้หมดเนาะ เออเอาให้มือโขกมือดับมือโขกมือหมานแล้วเด้อหึงหึงแล้วก็รวยๆให้กระเริงกระเริงอ้าวมามือพ่อก็คือให้โคกไปคือเก้านั่นแหละมาจากเมืองพ้นบ่
ครับ FC
ค่ะ
มันธรรมดาไก่หรือเรื่องเมืองพ้น
ไปเติบอยู่
เนาะ
อยากเติมแพงหน่อยพุ่นล่ะ
ค่าน้ำมูกน้ำมันแค่มือมันบ่ค่าน้ำมูกน้ำมัน
แพงอยู่ค่ะ
เพื่อถึงมาหาพอได้เนาะเพื่อถึงจุ่มกันได้คือพอว่าค่ะ
แพงปานใดก็มาอยากเห็น
ก็คือพอว่าค่ะ
อยากมาค่ะ
อยากมาขอพ่อจากคือพอให้จังไหนคือได้มึง ก็เอาไปทันตัวมึง
ฟังดีๆนะครับเด้อฟังเอา
ไปเติมน้ำมูกน้ำมันเอาอย่างนี้จะกลับมาหาพ่ออีกไหม
มาค่ะ
เออหลังวันที่16เนาะ
ค่ะ
เออแต่ว่าวันที่16หรือข้างใดโคก็คือมากมาบ่ลูก เอา17เท่านั้นเลย
สาธุสาธุปู่
สาธุ
หลังวันที่16กับ17นั่นเลย
ครับปู่
มาบ่เรา โชคมันร่ำรวยนะลูกนะ
สา
ทุกผู้ทุกคนหามือแหละอาจจะเริ่มมาบัก
มาจากสัตหีบ
อันนี้มาจากชั้นจะหือบอกปาก
จากอุดร
ครับปู่
คือโชมือนางวนิดาพันธุรัตน์นาง
มาจากอุดรค่ะ
คือลือวันนั้น
นางคีรีค่ะ
คือลือเผ่าพึ่งและคือพันเผ่าพึ่ง พัชรีเผ่าพึ่งพร้อมกับดวงเดือนชัยทิพย์นางมะลิเผ่าพึ่งนะลูกนะ
ค่ะ
เอารวมปัจจุปัจจัยมารวมคือรวมกันขอให้ลูกหลานจะเริ่มทำมาค่ะขึ้นนะลูกนะ ทั้งไก่ทั้งไก่พ่อกับให้ชุบเกลือคือเก่า
สาธุสาธุ
ให้มันได้เอาให้มันได้นะลูกนะเอาพ่องงมือคือว่าหาเก้า เรื่อง
ครับ
เราจะชอบคือ
เดี๋ยวจะโชคที่ปู
พ่อกับเธอไทยเราคืออะไร
ลูก
ครับ
ค่ะลูกใช่ไหม
ถามว่าจังว่าไก่ว่าคือพอเทเจมือเพเวเพเว
ลูกมาบ่ทันค่ะ
โอ้ทั้งพ่อว่าหูจัก เกือบพ่อว่าเบาให้พ่อเกือบว่าได้น้ำมู
ค่ะ
หาเก้า พ่อคือว่าคิดเกิดว่าหันก็เรียกแกเลยรวมไผ่รวมมั่งเนาะ
ให้สมัครเป็นนางรำบ่ปู่นี่
ทั้งบ่ได้สมัครงาน
บ่ได้สมัครยากกันบ่ปู่
ร่ำเลย
รำเลย ครับปู่
ไม่ได้สมัครยากนะลูกนะ
ครับปู่
พ่อรับนางรำ99
สาธุสาธุปู่
งวดถึงมานี่แหละเดี๋ยวนางรำเก้าคลิปเก้าคลิปเข้าใจว่า
ครับ ครับปู่
พ่อกันกับไข่หามมาละลืม
ครับ
ไปลืมคือนั่นล่ะ
ครับ
เคยทำมาหลายตัวจังมาเขา
<laughs>
เขาจะกับมือถือว่ามือใจ
ครับ
ถูกนะเว้นก็คือไปแล้วคือให้เชื่อ
โอ้ <laughs>
อยากหัวแหวนคือไป
ครับ
เออก็คือไป
เต็มแห้งหลายปูมันลอยค่ะ
มันคือไปแล้วหรือมั้ง
ครับ
แต่ว่าอันนี้ว่าไปกับของพ่อ
งามเนาะปู่เนาะ
ครบอยู่เลย
ครับ
ยังครบเหมือนเดิมแหวนพ่อยังครบเนาะ
ครับปู่
ไม่เป็นไรหรอก มันบ่ไปเที่ยวใจหรอกกลับขึ้นมาคือเก่า
มันจะเอาอันนี้ก็เอาปู
มันก็คือจากมือมูกัน
<laughs>
มูมันบ่มือเนาะขังมันเบาขังมันหนักเนาะ
ครับปู่
มันบ่เกิงมา
ครับ
งวดถึงมานี่ละหลังว่าคือ16ว่าคือ17นี่แหละคือได้ ขั้นคือได้ก็เอามาให้พอว่าคือ17ก็ดีแล้วล่ะ
เอามาวันที่17บ่ปู่
17ก็คือดีแล้ว
ครับปู่
เพราะว่าว่าคือ16ก็คืองงงากมาว่า
ครับ
ขั้นเป็นไปได้เพราะว่า17น่ะปะ
สาธุสาธุปู่
เอาให้มันได้
ครับ ลงได้ไหมลงได้หลายครับครับผม
เบอร์รถคือ
ครับ
เบอร์ 17817จ้ะ4817
ครับผม ครับโชคๆมันๆนะแม่เด้อ
ของตายตัวนะลูกนะ
ครับ
อ้าวขอให้ลูกหลานมือโชคมือรามือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงแล้วก็
แยกกับสารให้ค่ะ
โอ้จังมันดื้อลูกหลานเขาบ่อึกบ่อยาก
ครับ
บ้านเราดิ มาหลังมันจะเงินไหลน่องท้องไหลมากถึงบอก มันเปิดกัน
ต้นต่อไปมาเลยครับศรีสะเกษมาเลยครับศรีสะเกษ
อีกคือเก่าละเด้อ
อย่าเป่าเมื่อก่อนเงาเมื่อไป
ยังครับยัง
คือป้อนผู้ใด
ครับเอา
เออให้ลูกหลานป้อนให้พ่อเบิ่งได้บ่า หูจักบ่
จ้า
เอาคนละน้อยครับ
ผู้ใดเมื่อบ่ได้เด้อผู้ใดเมื่อบ่ได้
จ้า
ครับผมครับผม
หาข้าว
หลายดีใจเด้อ
ครับผมครับผมขึ้นมาได้ไหมครับ
ยืมแล้วยืม
ครับมาเร็วๆครับเร็วๆ
อยากเบิ้งของเงาเนี่ยเขาตื่นดีเพราะว่าตื่นดีเพราะถูกตื่น
ครับ แง่ๆกันนะครับเด้อใกล้ๆปู่เฮาหน่อย เอามาได้บ่ล่ะ
ได้บ่
เอามานี่มา
เอาแค่เครื่องก็ได้
ได้บ่เบิดก็สิได้
เออ เอา
ปูมาแต่ภูสิงห์จ้า
ปากคือโค ปากคือโคปากคือขา
ขึ้นลงมันจะได้
บอกครับเดี๋ยวน้อยๆเลยครับมันบ่เบิด
ปากขาขา
ค่ะ
ครับ
ขยับไปก็ได้แม่
มาจะเยอะเยอะคุณน่ะ
แม่ขยับไปนิดนึงแม่
จ้า
ปากคือโคมา
จะได้เบิดเดี๋ยว
มาอีหยังมาข้าววัน
จ้าบัก
ปากคือโค
ข้าวจ้า
เอาบักข้าวเขียว
พวงมาลัยค่ะปู
ขยับกล่องกัน
เอาให้มือโคกมือรากมือโคกมือหมานะลูกนะปาก
จ้า พวงมาลัย ฝากมา
เอาไปร่วมกันก็ได้
คือโค มาหาพ่อแต่เพื่อเข้าคุณน่ะจะเยอะเยอะคุณน่ะ
จ้า
ครับเอาคันมาเนี่ยร่วมจานเดียวกันเลยครับครับผมนะ
อ้าวให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะทุกผู้ทุกคนรวมแรงรวมใจกันเถอะเป็นต้มบักข้าวกับมือต้มบักขามกับมือเนาะ
ครับปู่
ต้มบักกล้วยกับมือต้มโค้งเริ่มโค้งท้องกับมือเยี่ยม
ครับ
นะให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยใช้ไป
สาธุสาธุปู่
ให้ได้เด้อปูเดินทางใกล้แห้งเมื่อคืนเลยปู
ป้าคือใครลูก
บ่ได้รับได้นอนเลย
เดินทางตั้งแต่3 ทุ่มมาหอดตี 5ปู
มาแต่ใช่ลูก
มาแต่ภูสิงห์จ้ะศรีสะเกษ
มาแต่ผู้พึ่ง
จ้ะ
ศรีสะเกษครับปู่ศรีสะเกษครับ
ศรี สะเกษ
ศรีสะเกษจ้ะ
โอ้มาคือสะเกษมากับใช่เนาะลูกเนาะ
จ้า โปรดภายในเด้อปูเด้อ
พ่อไผ่ลูกพ่อจะให้พ่อไผ่
จ้า
เขากลับมาใกล้เนาะ
จ้ามาใกล้
มาจังหวัดกว้างมาใกล้
มาใกล้โต๊ะปูมาเมื่อคืนเนาะ
มาเมื่อคืนใครก็หูที่ทางเนาะ
จ้า
เกือบมาบ่คือ
กับบารมีปูนี่ล่ะ จ้า
บักช้างบักเสือมันกับบักดอกตะคือ โอ้มันขาน้องเนาะ ขาน้องกวาดทั่ว บักเสือ มาเลยถามบ่รู้เรื่อง มาแต่คือสะเกตมันจะในทางเขาเกตไปเลย โอ้มาขักมาเนี่ย
จ้า
เอาให้ได้โชคได้รับแล้วเด้อหางมือคือได้ให้เริ่มจะเริ่มเอาคือนั่งมาก
จ้า จ้าปูเป่าหัวให้
ตั้งใจมากเลยพอเอาให้มือถึงมือแห้งมือโขกมือหวาน
เมื่อคืนเมื่อคืน
เอาจะคือพ่อคือเป้าให้เป้าให้คือเรียกคือเบอร์
จ้า
จ้า
ให้ไปคือจะตรงมันออกแล้วลูกแล้วตัวบ่ออกห่างคือลูก
รางวัลที่หนึ่งนะปู จ้า จ้า ปู เอารางวัลที่หนึ่งนะปูจะได้มาหา
เอามาพี่ก่อนก็ได้
เอา 97ลูกเอา
ปูอีก
เดี๋ยวมาพี่
97 เอา 97
เอาเจ็ดจ้า
คนละคน
เอาให้มันได้นะลูกนะ
จ้าจ้าจ้าจะได้มาหาปูอีกเด้อ
มาอีก
ได้มาก
จ้า
ปูจังมามาอีกนี่ดิ
แต่ก็บ่มากจังไหนนะลูกนะเอาให้จะลืมกัน
จ้าจ้า จ้าจ้า
ได้ ค่าน้ำมัน 70
โทษนะครับโทษนะครับโทษนะ
ค่ะ
ค่าน้ำมันเมื่อ
ค่าน้ำมัน 70
70มันไก่เลย
ค่ะค่ะค่ะ
ให้ 70เลยลูก
ถามเลย
จ้า
ไก่
นั่นละ
ให้70แล้วลูกเลย
จะได้มาหาปูอีกเนาะปูเนาะ
70 ครับผม
มันอยู่ไก่หรือมันอยู่ไก่ให้ลูกหลานฉันเนาะ 70เนาะ
ครับปู่สาธุสาธุปู่
มันจะคือตะเกียคุณน่ะ
ครับ
ก็คือพ่อ
เดินทางเมื่อคืนเมื่อท่านไหนนอนอยู่ปู
ก็คือเมืองกุดอน
จ้า
โอ้ยลงหน้าลงล่าง เกือบมาบ่ทุ่งมาค่ะ มาเปิดกับหัว พ่อก็เบาได้ทุกภาคค่ะ
โทรมาหายิ้มซั่วสิเว้ากันรู้เรื่องไหมปู่
เออว่าได้ก็วันยืมก็ปากบ้านเนาะ
ได้ละถอยเลยครับแม่ถอยเลย
เออฟังกับฟังบ่ออก
ค่อยๆค่อยๆครับฟังคนละน้อยเฮา ครับ ถือว่าดีละ
เด้อห่างมือกัน
ใจเย็นนะครับใจเย็น ครับ ครับ
เอออันนี้ก็เป้าให้มันเข้าหัวหอก นี่ว่ะ
เอาตรงนี้
เข้าหัวหอกอันนี้
เอาแม่เรามา
ธรรมดาเนาะ
ครับค่อยๆได้แม่ค่อยๆ
มาเห็นทางหลังเด้อขอโทษเด้อคนตัวหน่อย
เออคนตัวน้อย
คนตัวหน่อยมาเห็นทางหลัง
คือคนตัวง่าย
แล้วได้หอดปู
ครับคนละน้อยครับคนมันหลาย
คนตัวน้อยมันออกตัวง่ายเลย คนคือสเกอร์คนตัวง่ายๆ เออ บักเชเอ๊ะพอไปชมว่ะ
ปิดประตู
มันใกล้ปูมันใกล้
เดี๋ยวเพิ่นลงมา
ของผู้ใหญ่อะไร
ไปลง
เออมือต้นด้วยนางทัชนีพรเที่ยงแท้ทำไม ร่วมกันเนาะนอโสธัญรักษ์เที่ยงแท้นอโสสุริขา
แม่มีนางมาและจ้ะ
ขอหามือถูกมือหลังมือถูกมือหลังอายุวันนะ
เอา ระวังแม่ระวังครับระวัง
เออ นางบุญทองพร้อมครอบครัวเอาหามือถูกมือหลังมือถูกมือมาพร้อมกับนางบุญธรรมนะลูกเนาะ
จะเป่าขึ้นมาครับจะเป่าขึ้นมาแม่จะเป่าขึ้นมา
ด้วยนะลูกนะโอ้ยมีแต่คนอยากมันหนัก
ไอ้ขึ้นมาครับจะเป่าขึ้นมาขึ้นมาอยู่ใจเย็น
เป้าหามือถูกมือหลังมือถูกมือมาเธอหนึ่งแล้วก็รวยนะลูกนะ ไปค่าน้ำมันคือ
ฝนปิดรถฝนปิดรถ
โตมากเลยจ้ะสาธุ
เออคือ
กลับเลยบ่ ไปแห่นะพอดี
ไปแห่สักก้อน
เอาถือต้นเงินของลงไปนะครับถือเอาลงไป
ไปแห่แล้ว บ่แห่บ่ได้เงินนะบ่หายนะ
ผู้ใดบ่แห่บ่ได้เงินเด้
อันนี้แม่อะไร
ครับ เอาถวายแล้วก็แล้ววันนี้ได้แห่ครับ
เอาลงไปแห่
ครับลงแห่ครับแห่น้ำปูข้าวฟอนน้ำปูเอาคุณแม่เอาไปเลยครับ ครับคุณแม่ มาแต่ทางอุเทนตัวนี้
เออ
ครับ
เออเอาให้เกิดถูกเกิดรักเกิดถูกเกิดมาอายุวันนั้นสุขภาพพระหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเอาพอรักให้เดี๋ยวลูกเด้อให้จะเริ่มค่าน้ำมูน้ำมันแต่คือเกิดน้ำมูนั่นแหละ จะไปเอานอกนั่นนอกนั่นมันบ่สูงอ้าว
ฟังทางเทพพ่อ
ไปถึงน้ำเนาะตรงเรื่องมาลงทับ ตรงเรื่องมาลงทับข้าง
เอ้ย
นับเปิดข้างคือเนาะ มาลูกมา
ครับสุขๆมันๆนะครับเด้อ
โชคมาใครเรามา17นะ
ค่าน้ำมัน17อย่าลืมครับผม
มา
จำได้อยู่ครับจำได้อยู่
ของอีนางงามพ่อมาแล้ว
อามาแล้วนางงามมาแล้ว
ก็ได้จะอีพ่ออีพ่อคือไปทวงฮอดบ้านได้
ถวายอันนั้นให้มัน
เออคือไปฮอดฝั่งเพื่อนบ้านได้
ถวายแม่ครู1,000
บ่
นาคน้อย200ยิ้ม200
พ่อ
แล้วก็แตงโม200
เออเขียนไว้บ่ได้
ไม่ได้เขียนเลย
บ่ได้เขียน
จำไว้
พ่อจำว่าได้ได้ลูกได้ พ่อมันหลายคนนะ ใช้ให้อีนางแตงโมบ่
แตงโมก็ยิ้มคนละ200
เอาแตงโม
ขายเงิน200
อันนี้เอาไปแตงโม
น้อย
อันนี้แตงโม
อันนาคน้อย200
อันนี้นางน้อยไป
แล้วก็ยิ้ม
แล้วก็ยิ้มหัวมายิ้ม
สาธุขอบคุณครับ
ผู้อันของอัน
เนี่ย
แม่ครู
เขาไหน
1,000
เออ1,000เมื่อพอดี
โดย
เออ
พอดีเอาไว้นะพ่อเลยเดี๋ยวพ่อใส่ต้นเงินก่อนเด้อ
เยอะขนาด
เออเดี๋ยวใส่ต้นเงินก่อน
โอ้ยจ้า
แม่ครูจะได้ร่วมบุญ
เออ
ทำบุญทางอ้อมเนาะ
แม่เอาไปแห่อีก
อ้าวให้มีโชคมีลาภมีโชคมีไม้อายุวันนะสุขภาพอะไรหึงๆแล้วก็รวยๆชมขามน้ำขามทะเลมาพอพ่อให้ไปเลยฟันธงเลย99
สาธุสาธุ
เมืองลาวได้ดิผู้
บ้า
ไม่ได้เมืองลาวไม่ได้เมืองไทยเขาบอกขาย
บ้ามันไม่ได้เนาะมันได้ต่างประเทศ
แม่500คน
เออมีแต่พี่น้องเดียวกันเนาะมันเป็นจะคืออย่างนี้เนาะ
ครับปู
เออไปแห่น้ำกันเด้อลูกเด้อ เออลูกไทยกันแห่ได้
เอากล้องยับขึ้นกัน
เนาะ
ไม่ลาได้แบบไป
ไปลูก
อย่าเพิ่นกันนำไปครับ
ไปแห่ไป
ไปแห่น้ำกันเด้อลูกเด้อไปให้เขาตีกล่องมาเด้อมึงบ้าม
อย่าไปเนี่ยเป็นให้คุณแม่แล้วนะ
จะม่วนเนาะ
ม่วนเนี่ยนะ
เออมันกับม่วนนั่นแหละของผ้าม่วนของมาผ้าถูกเขาเนาะได้คือเรื่องจังไงเนาะ
ขยับมาเลี้ยงไว้ครับขยับมาขยับมา
เออลูกร้านพอมันหลายคนเนาะ
โอ้ก็ได้90เดียว
ถือว่าของมืออื่นถูกแล้วคือ มันคืออย่างปากที่คบปากที่ท้าได้ผ่ามา
ค่ะมาถวายปู
เออปากที่คบก็คืองามเลย
งามนะคะก็เอางามๆแล้วมาถวายให้
แล้วก็ก่อนที่ต้องพึ่ง
ค่ะพอจะขอใส่เลยค่ะ
ปากที่คบปากที่ท้างามอยู่แล้ว